난 네가 제일 좋아. 나 말고 아무랑도 놀지 마. 제발. 솔아 나만 좋아해라.
ซล-จีวาน 나 희망 고문하는 거 그만해.
แล้วมันจะเป็นซีนที่กล้องอะฉาย กล้องอะฉายนางเอกมานอนอยู่บนเตียงแล้วนอนไม่หลับ แล้วกล้องมัน warp warp ผ่านอะเลยเห็นคู่ซนกับจีวานอะนอนกอดกันอยู่เว้ยแล้วนางเอกนอนอยู่ข้างๆเนี่ยคือแบบสองคนนี้ก็ไม่ได้แคร์ world นะก็นอนกอดกันเว้ยเออไม่ได้แคร์เพื่อนฝูงจะนอนเป็นตับอยู่ในห้องก็ไม่สนใจนะคือแบบว่าคู่นางเอกกับพระเอกอะบางทีก็กด skip ต้องขอโทษจริงๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในจักรวาลหญิงรักหญิงในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอีฟก็จะมาพูดคุยถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูซีรีส์เกาหลีที่มีประโยคสุดฮิตนะคะก็คือประโยคที่ว่าไปดูผีเสื้อที่บ้านเราไหมนะคะพอพูดถึงประโยคนี้เนี่ยเราว่าเพื่อนๆน่าจะนึกถึงแล้วก็อ๋อทันทีเลยนะคะซีรีส์เรื่องนั้นก็คือซีรีส์เรื่อง Nevertheless นั่นเองและซีรีส์เรื่องนี้นี่แหละก็ที่ทำให้สาวๆเนี่ยไปตัดผมตามยูนาบีนางเอกของเรื่องกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเนาะโดยซีรีส์เรื่อง Nevertheless นะคะเป็นซีรีส์เกาหลีที่ออกฉายทางทีวีมาก่อนโดยเนื้อหาเนี่ยก็สร้างมาจากเว็บตูนยอดฮิตในเกาหลีค่ะและต่อมานะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละก็มีการนำซีรีส์เรื่องนี้มาออกฉายใน Netflix มีหนึ่งซีซั่นด้วยกันนะคะแล้วก็มีทั้งหมด สิบ อี พี ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ฉายครบทั้ง สิบ อี พี ไปแล้วเนาะและสายที่ชอบดูรวดเดียวเหมือนเราอย่างนี้นะคะก็แน่นอนค่ะไม่พลาดแล้วก็ไปตามดูมาเรียบร้อยแล้วนะคะและวันนี้เนี่ยอีฟก็จะมาแชร์ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูกันเนาะเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือมีคู่หญิงรักหญิงอยู่ในเรื่องด้วยสำหรับเรื่องย่อของซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักที่ไม่แน่นอนของหญิงชายคู่หนึ่งโดยทางฝั่งผู้หญิงหรือว่านางเอกของเรื่องนะคะก็คือยูนาบีค่ะเธอเป็นผู้หญิงที่เคยมีแฟนซึ่งคบหากันมานานแล้วก็ถึงขั้นใกล้จะแต่งงานกันมาก่อนแต่ว่าเป็นความรักในลักษณะที่ว่าถูกควบคุมความคิดค่อนข้างมากจากฝ่ายชายและต่อมาเนี่ยก็ถูกสวมเขานะคะก็คือทางฝ่ายชายเนี่ยไปนอกใจแล้วก็มีคนอื่นทำให้เธอเนี่ยเลิกราแล้วก็ผิดหวังในความรักแล้วเธอเนี่ยก็ฝังใจแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องความรักแท้ที่ไหนอีกส่วนฝ่ายชายนะคะในเรื่องเนี่ยก็คือปาร์คแจออนค่ะทางฝั่งผู้ชายเนี่ยก็จะมีอายุน้อยกว่านะคะเป็นรุ่นน้องในมหาวิทยาลัยโดยตัวของแจออนค่ะเขามีลักษณะที่โดดเด่นก็คือหน้าตาดีมากแต่ก็ตามมาด้วยความเจ้าชู้มากด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าแจออนเนี่ยเป็นคนที่ชอบมีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดนะคะแล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจะไม่คบกับใครแบบจริงจังเลยก็คือจะคบแบบมีคู่นอนไป เรื่อยๆนะคะเป็นลักษณะของ sex friend อะไรประมาณนั้นซึ่งซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้นะคะเพื่อนถือว่าฮิตมากในบ้านเราเลยนะเพราะว่ามีสาวๆเนี่ยไปตัดผมตามยูนาบีนางเอกของเรื่องแล้วก็ลง TikTok กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไม่มาพูดถึงคู่หลักกันค่ะเราคิดว่าเออก็คงมีคนรีวิวเอาไว้เยอะแล้วแหละวันนี้เนี่ยอีฟก็เลยจะมาพูดถึงคู่รองกันบ้างนะคะซึ่งเป็นคู่หญิงรักหญิงด้วยนะคะแล้วก็อีฟเนี่ยไปเห็นช่อง YouTube ของ Netflix เขาตัดเฉพาะคู่นี้นะคะทำเป็นคลิปรวมพัฒนาการความรักของซล-จีวานนะคะแล้วก็รวมเป็นคลิปเดียวนะคะเออโดยคลิปนั้นเนี่ยมีความยาวทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบเจ็ดนาทีด้วยกันซึ่งอันนี้ก็ต้องอวยยศให้ Netflix เลยนะคะที่ตัดคลิปรวมของคู่นี้มาให้แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะเพื่อนจากที่ไปดูมาในซีรีส์เต็มๆแล้วเนี่ยซีนที่คู่นี้ได้ airtime นะคะก็จะมีมากกว่า ยี่สิบเจ็ด นาทีแน่นอนเนาะเพราะว่ามันจะมีซีนที่ออกเดี่ยวด้วยแล้วก็ซีนที่อยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ซีนที่อยู่กับนางเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีการปรึกษาหรือกันนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าที่ Netflix ตัดมาลงใน YouTube เนี่ยจะเป็นซีนที่ทั้งคู่เนี่ยแบบว่ามี dialogue คู่กันซึ่งท่านเพื่อนอาจจะเห็นเรื่องราวพัฒนาการทั้งหมดจริงๆอ่ะก็แนะนำให้ไปดูซีรีส์เต็มๆก็จะครบถ้วนมากยิ่งขึ้นเนาะและเมื่อมาพูดถึงคู่หญิงรักหญิงนะคะก็ต้องพูดถึงคนแรกก่อนเลยก็คือซล-จีวานค่ะซึ่งซล-จีวานนะคะในเรื่องเนี่ยรับบทโดยยุนซออานักแสดงหน้าใหม่นะคะค่ายเดียวกับยูนาบีนางเอกของเรื่องเลยโดยยุนซออานะคะเธอเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าห้า อยู่ในวัย ยี่สิบหก ปีค่ะและถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในวงการซีรีส์นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอรับบทบาทเป็นพิธีกรรายการเด็กมาก่อนหน้านี้ถึงสามรายการด้วยกันสำหรับตัวของจีวานนะคะก็จะเป็นเพื่อนในกลุ่มแก๊งเพื่อนนางเอกนี่แหละที่เรียนอยู่ด้วยกันนะคะเออคือก็ต้องบอกกันว่าที่เรียนเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ทั้งนางเอกแล้วก็เพื่อนนางเอกก็คือคู่ซนกับจีวานเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มที่เรียนด้วยกันที่มหาวิทยาลัยนะคะก็คือทั้งหมดเนี่ยเรียนอยู่ในสาขาประติมากรรมคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนๆแก๊งเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งตัวของซล-จีวานนะคะก็จะมี character น่ารักสดใสมีเสน่ห์ก็คือความเป็นเด็กของเธอนี่แหละแต่ในอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะติดบุหรี่นะคะคือชอบสูบบุหรี่มากจะเห็นว่าในซีรีส์เนี่ยจีวานมีการสูบบุหรี่บ่อยมากส่วนนิสัยใจคอของตัวละครจีวานนะคะเอออย่างที่บอกว่าเป็นคนน่ารักสดใสแต่ว่าอีกแง่หนึ่งนะคะในด้านลบเนี่ยก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างขี้งอนนะคะขี้น้อยใจแล้วก็มีความง้องแง้งแบบเด็กๆนะคะซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันดูงี่เง่าไปหน่อยซึ่งไอ้ความงุ้งงิ้งของจีวานนะคะมันก็จะขัดกับ character ของตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นคู่กันนะคะก็คือตัวของยุนซนนั่นเองค่ะซึ่งตัวละครยุนซนนะคะที่มาคู่กันเนี่ยก็รับบทโดย Lee Ho-jung ค่ะโดย Lee Ho-jung นะคะเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะอยู่ในวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็นางแบบค่าย วาย จี เค โดยส่วนสูงของเธอนะคะก็สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสูงเพรียวเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับ Lee Ho-jung นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาแล้วบ้างนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเคยเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้กับนักร้อง K-Will มาก่อนด้วย ในบทเพลง You Don't Know Love ค่ะ ซึ่งใน เอ็ม วี นั้นเนี่ยก็แสดงคู่กับชานยอนวง เอ็กโซ นั่นเอง โดยอย่างที่บอกนะคะว่ายุนซนเนี่ยมี character ที่ขัดกับจีวานแบบสิ้นเชิงเลยเนาะ ตัวยุนซนเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกนิ่งๆ พูดน้อยนะคะ ซึ่งดูเผินๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนหยิ่งนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ จะเป็นคนที่แบบว่าพูดไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเจื้อแจ้วเหมือนจีวาน บุคลิกก็จะสลับกันนิดนึงเนาะ แต่ว่าความตลกก็คืออีกด้านหนึ่งของยุนซนเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงมากเว้ยเพื่อน คือแบบไม่ค่อยพูดนะ แต่ถ้าได้พูดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยคือขวานผ่าซาก คือแบบพูดตรงมากๆเลยแบบตีแสกหน้าไปเลย อย่างแบบมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่อยู่กับเพื่อนๆด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาแบบว่าพูดอะไรขึ้นมาไม่เข้าหูอย่างเงี้ย ยุนซนนี่แหละเป็นคนที่พูดเบรกรุ่นพี่คนนั้น เออ คือแบบเป็นคนนานๆพูดทีแต่พูดตรงมาก แล้วก็เป็นคนที่ช่วยระงับบรรยากาศมาคุอันนั้นให้มันจบลงนะ เออนั่นแหละ แล้วก็ character ด้านอื่นๆของยุนซนนะคะ ก็คือในเรื่องของ part การเรียนบ้างเนาะ เป็นคนที่เรียนเก่ง มีฝีมือในสาขาที่เรียนอยู่ แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือนะคะว่าจะให้ยุนซนเนี่ยขอทุนเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ โดยเสน่ห์ของยุนซนนะคะ นอกจากความนิ่งๆ แล้วก็พูดตรงแล้วเนี่ยก็ยังมีเสน่ห์ที่ดวงตานะคะ คือยุนซนเนี่ยจะมีลักษณะของตาที่คล้ายๆจะเป็น foxy eye นิดๆด้วยเนาะ เออ มีความแบบน่ารักซนๆนะนะ แล้วก็เสียงพูดแบบต่ำๆทุ้มๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเพื่อนเวลาเขาพูดออกมาดูมีเสน่ห์มากเลยนะ เป็นคน cool ๆอะไรประมาณนี้อ่ะ แต่ว่าบุคลิกอีกอย่างหนึ่งของยุนซนนะคะ ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะดูเป็นคนนิ่งๆ cool ๆอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ค่อยชอบดื่มนะ ก็จะเห็นว่าเวลาเพื่อนชวนออกไปข้างนอกนะคะ ไปกินดื่มกันอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นว่ายุนซนเนี่ยไม่เคยไปกับเพื่อนเลยนะ แต่ว่าจะมีแค่จีวานเท่านั้นนะที่ชวนแล้วเธอจะไปด้วย part ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแล้วกันเนาะสำหรับความสัมพันธ์ของยุนซนกับจีวานนะคะ ก็เริ่มจากความเป็นเพื่อนมัธยมกันมาก่อนเนาะ คือก่อนจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยสำหรับคนอื่นๆเนี่ยอาจจะมาเจอกันในมหาลัยแหละ แต่ว่ายุนซนกับจีวานเนี่ยเคยเป็นเพื่อนมัธยมกันมาก่อน แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งนานแล้ว และจีวานเองเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ตามยุนซนมาเรียนในสาขานี้ คือจริงๆจีวานเนี่ยไม่ได้เป็นคนเก่งในเรื่องของการทำงานศิลปะอะไรพวกนี้หรอก แต่ว่ายุนซนเป็นคนเก่ง แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะเข้าเรียนในคณะศิลปกรรมศาสตร์ แล้วจีวานเนี่ยแหละก็เลยพยายามสอบแล้วก็เข้ามาเรียนด้วย คือแบบเหมือนสนิทกันแล้วก็อยากจะเข้ามาเรียนด้วยกันอะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งความสนิทกันของทั้งสองคนนี้นะคะ จะเห็นว่าสนิทมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆเลยนะ เพราะว่าเวลาจะไปไหนมาไหนอะไรก็ตามเนี่ยจะเห็นจีวานเนี่ยคอยโอบคอยเกาะแกะยุนซนอยู่ตลอดอะเออบางทีก็เห็นกอดแขนมั่งเดินจูงมือมั่งหรือว่าเวลามาเจอที่มหาลัยปุ๊บเนี่ยจีวานเนี่ยก็จะตะโกนเรียกชื่อยุนซนก่อนใครเพื่อนเลยนะ คือแบบมาถึงก็แบบเรียกยุนซนนะแล้วก็แบบว่าวิ่งเข้ามาหามาก่อนเลยอะไรอย่างนี้เนาะและด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยมันสนิทกัน มากๆใช่ปะล่ะแล้วพอช่วงหนึ่งที่ยุนซนเนี่ยต้องการจะขอทุนไปเรียนต่างประเทศอะแล้วไม่ได้บอกจีวานอะนั่นแหละมันเลยทำให้จีวานอะรู้สึกน้อยใจเว้ยแล้วก็งอนที่แบบเออทำไมเป็นเพื่อนกันแต่ทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยเออก็งอนด้วยแล้วพอเรื่องราวมันดำเนินไปเรื่อยมันก็มีเรื่องอะไรให้จีวานอะงอนได้อีกเรื่อยๆเลยเว้ย <laughs> คือบางทีเราก็รู้สึกว่าบางทีจีวานก็แบบขี้งอนมากเหมือนกันนะเออบางทีก็งอนเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายุนซนก็มีความอดทนนะเออมีความแบบนิ่งๆนะคะแล้วก็ไม่ได้โวยวายเนาะก็แบบปล่อยให้งอนไปแล้วก็พยายามจะพูดอธิบายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ที่ตลกมากก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าจีวานอะมาชวนยุนซนไปดื่มใช่ป่ะไปกับแก๊งพวกรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรที่ไปกินดื่มกันอะไรเงี้ยแล้วยุนซนอะก็ยอมไปแต่จริงๆแล้วอะคนที่ให้มาชวนอะก็คือเพื่อนชายคนหนึ่งที่แอบชอบยุนซนเออให้จีวานเนี่ยมาเป็นนกต่อประมาณว่าเป็นแม่สื่อให้อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออเนี่ยชอบยุนซนแล้วก็แบบช่วยแบบคุยให้หน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ปะล่ะแล้วพอจีวานมาชวนยุนซนก็ไปเว้ยแล้วแบบจีวานก็ลองถามดูใช่ป่ะว่าแล้วยุนซนอ่ะคิดว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วยุนซนก็ตอบว่าเออก็เป็นคนตลกดีนะอะไรเงี้ยแล้วจีวานนางก็งอนเว้ย <laughs> คือแบบไม่พอใจอ่ะไม่พอใจที่เอ้าทำไมถึงชมว่าคนนั้นตลกอะไรเงี้ยเว้ยแล้วก็งอนโดยที่แบบว่าเออขนมที่จะกินอยู่ที่ให้กินมาแกก็ไม่กงไม่กินมันแหละคืนเว้ยเว้ยเออคือแบบก็งอนออกมาแบบชัดเจนมากเออเพื่อนกันอะมันจะเป็นต้องงอนกันขนาดนั้นป่ะเอาจริงแล้วก็จีวานเนี่ยก็จะมีลักษณะในความกักเออกันท่าไม่ให้ผู้ชายเนี่ยเข้ามาจีบเพื่อนตัวเอง <laughs> ไม่ให้ผู้ชายเนี่ยเข้ามาจีบยุนซนด้วยเนาะเขาจะมีความแบบกักกะนู่นนี่นั่นแบบว่าโอ๊ยคนนั้นก็ไม่ดีหรอกคนนี้ก็แบบไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบใครที่ชอบเพื่อนอาจจะเคยเป็นเหมือนกันใช่ปะล่ะเออแบบมีการกักมีการกันสี่กันห้าอะไรอย่างงี้เนาะเออก็เป็นความน่ารักของนางอีกอย่างหนึ่งแหละมันก็หาได้ในชีวิตจริงทั่วๆไปอ่ะไม่ได้หวือหวามากเพราะฉะนั้นคนดูอ่ะมันก็เลยอินได้ง่ายไงคือไออย่างเราเนี่ยก็เคยมี part หนึ่งในช่วงชีวิตที่แบบแอบชอบเพื่อนในมหาลัยหรือในโรงเรียนมัธยมนู่นนี่ใช่ปะแล้วก็ moment ต่างๆอ่ะที่อยู่ในซีรีส์อ่ะมันก็เป็น moment ที่แบบอาจจะเคยเกิดขึ้นในชีวิตจริงของใครหลายๆคนไงมันก็เลยทำให้คนดูอ่ะมีความรู้สึกร่วมนะคะแล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเออเข้าถึงคนในวงกว้างมากๆคือจริงๆอ่ะมันก็มีสัญญาณออกมาเรื่อยๆเว้ยว่าสองคนเนี้ยเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ว่าทั้งคู่อ่ะไม่ยอมรับความรู้สึกกันแต่ว่าจากที่สังเกตเห็นก่อนอ่ะเราคิดว่ายุนซนอ่ะน่าจะแอบชอบจีวานก่อนคือตอนนั้นอ่ะช่วงแรกๆที่ซีรีส์เปิดมาจีวานจะเป็นคนที่ชอบนัดบอร์ดกับผู้ชายใช่ปะล่ะเออมีแบบปัดแอปอะไรเงี้ยแล้วก็นัดเจอนัดเดทกับผู้ชายคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็คบกับผู้ชายคนไหนก็คบได้ไม่นานไม่เคยเกินหนึ่งปีอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปบ่อยๆเออแล้วช่วงนั้นอ่ะยุนซนก็ต้องคอยรับรู้อยู่ตลอดเลยว่าช่วงเนี้ยจีวานไปเดทกับคนนี้อีกแล้วเดี๋ยวก็ไปเดทกับคนนั้นอีกแล้วแล้วก็คอยถามว่าเป็นยังไงบ้างที่ไปเดทมาเมื่อวานนี้แบบไปได้ดีไหมนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแต่ว่าด้วยการถามแบบเหมือนแค่ถามเหมือนเพื่อนปกติใช่ป่ะแต่จะมีแววตาที่มันมีความผิดหวังอยู่นิดๆอะเวลาที่จีวานบอกว่าเออคนเนี้ยคุยด้วยแล้วก็รู้สึกดีอาจจะไปดูหนังกันต่อนู่นนี่ใช่ป่ะเออยุนซนก็จะมีความแบบรู้สึกผิดหวังอยู่ในแววตา ซึ่งอันเนี้ยเราก็สังเกตแล้วแหละว่าคนที่ความรู้สึกชัดเจนขึ้นมาก่อนน่าจะเป็นยุนซนเพราะว่าเป็นคนที่มีท่าทีแปลกๆไปก่อนคนแรกใช่ป่ะแต่พอหลังจากนั้นเว้ยพอต่อมาเรื่อยๆก็จะเห็นว่าจีวานเองอะแหละที่มีความงอนงอนเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่างอนเรื่องที่ถามเรื่องผู้ชายใช่ป่ะแล้วก็งอนแล้วก็มีความงอนที่ยุนซนอะมีผู้ชายคนอื่นมาชอบอีกแล้วก็แบบเป็นคนที่ตัวเองไม่รู้จักก็แสดงอาการเหวี่ยงวีดออกมาว่าแบบไม่พอใจที่แบบเออทำไมมีเพื่อนคนอื่นที่เราไม่รู้จักด้วยหรอไหนบอกว่าเราสนิทกันมากที่สุดเลยเนี่ยเออนางก็โวยวายเว้ยก็เลยคิดว่าจริงๆสองคนเนี้ยเขาชอบกันพิเศษอะเป็นเพื่อนพิเศษกันมานานแล้วแต่ว่าไม่มีใครที่จะแบบเปิดไพ่ออกมาว่าเออเราชอบเธอมากกว่านั้นอะไม่มีใครกล้าพูดเหมือนกลัวความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปอะเพราะว่าตัวเองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอะแล้วมันก็แบบสนิทกันมากอะจนมันไม่อยากจะให้ไอสิ่งที่เป็นอยู่อะมันน้อยลงหรือแบบมันมองหน้ากันไม่ติดเว้ยก็เลยไม่มีใครกล้าพูดนะแต่ไออาการต่างๆที่แสดงออกมามันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมล่ะแล้วอย่างยิ่งตอนได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือซีนหนึ่งที่มีการไปแคมปิ้งใช่ป่ะโหใกล้ๆจบแล้วช่วงตอนนั้นอะที่ไปแคมปิ้งกันใกล้ๆบ้านของพะลองอะเออร้านก๋วยเตี๋ยวอะคือสองคนนั้นก็จะมีการเมาอะเนาะเมาแล้วสองคนนั้นอะหมายถึงยุนซนกับจีวานอะมีโอกาสได้พูดคุยกันสองคนที่แบบว่าอยู่ในห้องอะเออจังหวะนั้นก็แบบลมเหมือนเมาอะจีวานก็พูดออกไปว่าแบบบอกชอบออกไปอะเออพูดไปแบบเมาเมาแบบกึ่งๆรู้ตัวไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำให้ยุนซนอะรู้สึกเหมือนถูกให้ความหวังอะแล้วพอรุ่งอีกวันอะจีวานก็ทำเป็นแบบว่าไม่รู้เรื่องทำเป็นเหมือนว่าพูดอะไรไปจำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ยุนซนอะรู้สึกเสียใจเว้ยเหมือนถูกเล่นกับความรู้สึกอะเหมือนวันเนี้ยมาทำเหมือนชอบเราแต่ว่าพออีกวันนึงก็ทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆเว้ยมันก็เกิดความรู้สึกเฟลแล้วก็แบบไม่อยากจะอยู่ใกล้อีกอะเหมือนไม่อยากจะปฏิสัมพันธ์อะไรอีกเพราะว่ากลัวตัวเองอะจะเอาใจลงไปมากกว่านี้แล้วก็กลัวจะเจ็บมากกว่านี้แล้วพอตัวเองเริ่มเปลี่ยนไปใช่ป่ะหมายถึงยุนซนอะพอเริ่มเปลี่ยนไปพอเริ่มจะตีตัวออกห่างเนี่ยคุณจีวานค่ะเขาก็ไม่พอใจอีกค่ะเขาก็มีความแบบเสียใจที่แบบเพื่อนไม่เหมือนเดิมคือมันจะเอาอะไรมาเหมือนเดิมนึกออกปะเออมันแบบมันจะเอาอะไรมาเหมือนเดิมได้อีกในเมื่อความรู้สึกมันล้ำเส้นไปแล้วอะมันเกินความเป็นเพื่อนไปแล้วอะแล้วตัวเองก็ไปพูดแบบนั้นแล้วอย่างเงี้ยแล้วรุ่งอีกวันจะมาให้เขาทำตัวเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ปะนั่นแหละแล้วจีวานก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับนางเอกก็คือยูนาบีนั่นเองนะคะก็เลยแบบทำเป็นเหมือนว่าเออมีเรื่องของเพื่อนมาปรึกษาอะไรเงี้ยทำเป็นเล่าแบบเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะเออไม่ได้เอ่ยว่าเป็นเรื่องใครใช่ปะก็แบบพูดประมาณว่ามีเพื่อนมาชอบแล้วก็บอกความรู้สึกกันไปแล้วแล้วก็รู้สึกตรงกันแล้วยูนาบีก็แบบเฮ้ยมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอวะในเมื่อมันเป็นความรู้สึกที่ตรงกันยูนาบีอ่ะก็พูดในแง่ที่ว่าพอเป็นคนข้างนอกใช่ปะมองเข้ามาก็จะรู้สึกว่าความรู้สึกเรากับเขาตรงกันอ่ะก็ดีแล้วไงเออจริงมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเว้ยแล้วไอ้ความที่แบบต่างฝ่ายต่างรับรู้กันแล้วเนี่ยเออจริงมันก็น่าจะไปต่อได้ใช่ป่ะในเมื่อรู้สึกตรงกัน แล้วยูนาบีอ่ะก็พูดให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของมันนะเนาะคือพูดในแง่ที่ว่าเออจริงๆอ่ะถ้าจีวานจะให้กลับไปเป็นเพื่อนเหมือนเดิมหรือกลัวเสียเพื่อนนั่นนี่นู่นอ่ะจริงๆยูนาบีก็บอกว่าไอ้ความที่รู้สึกมันได้บอกกันไปแล้วก็รับรู้กันไปแล้วจริงๆอ่ะมันเกินเพื่อนไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเว้ยเออคือมันไม่มีทางจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อยู่แล้วอ่ะในเมื่อมันข้ามเส้นไปแล้วอ่ะมันก็น่าจะไปต่อได้หรือเปล่าประมาณนี้ใช่ปะเออซึ่งอันเนี้ยถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์แอบชอบเพื่อนอ่ะจะรับรู้ได้ว่าจริงยูนาบีอ่ะพูดถูกเว้ยคือไอ้ความที่แบบถ้าเราชอบเพื่อนแล้วเพื่อนก็ดันชอบเราเหมือนกันอ่ะมันเกินเพื่อนไปแล้วมันจะไม่มีทางกลับไปเป็นจุดเดิมได้แล้วเพราะว่ามันผ่านจุด turning point ไปแล้วอ่ะเออมันแบบมันเลี้ยวกลับไม่ได้แล้วเว้ยเออมีความรู้สึกที่แบบมันมากไปกว่านั้นแล้วอ่ะเออมันก็ต้องคุยกันแล้วแหละว่าจะยังไงต่อใช่ปะล่ะก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้จีวานอ่ะกล้าที่จะยอมรับความรู้สึกตัวเองสำหรับซีนที่เราชอบมากที่สุดระหว่างคู่นี้นะคะก็คือซีนชิงช้าเออเป็นซีนที่มีเพื่อนบอกว่าทำซับผิดนิดนึงด้วยใช่ปะเออนั่นแหละผิดยังไงอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครรู้ก็แบบคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะว่าเขาทำซับผิดยังไงนะแต่ว่าประมาณว่าซีนนั้นเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ทั้งคู่อ่ะเผยความรู้สึกกันแบบพูดกันแบบมีสติอะเนาะคือยุนซนก็บอกว่าชอบแล้วก็จีวานก็คือรู้สึกเหมือนกันแต่จีวานอะกลัวว่าถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอะมันจะต้องมีการเลิกกันคือแบบถ้าเป็นเพื่อนอะก็ไม่ต้องเลิกกันใช่ปะล่ะในเมื่อเราเป็นมิตรภาพเป็นระหว่างเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะไม่มีวันที่จะมาเลิกลากันมันไม่เหมือนว่าเป็นแฟนกันปุ๊บมันก็ต้องมีการเลิกกันซึ่งความรู้สึกที่จีวานแบบรักยุนซนมากๆก็ไม่อยากจะเสียไปไม่ว่าในรูปแบบไหนใช่ปะล่ะแล้วพอยุนซนได้ยินแบบนั้นปุ๊บอะก็แบบหัวเราะออกมาเลยเว้ยคือขำแบบเอ็นดูในความแบบคิดแค่นี้เองใช่ไหมเหมือนที่เธอกังวลอยู่อะเออคือแค่กังวลว่ากลัวแบบจะเลิกกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็เลยหัวเราะแล้วก็แบบว่าเออไม่ต้องกลัวเลิกกันหรอกเพราะว่ายังไงอะความรู้สึกของเราอะมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเรารักเธอใช่ป่ะเออไม่ต้องกลัวหรอกอะไรประมาณเนี้ยทั้งคู่ก็เลยแบบกอดกันเว้ยเออแต่ว่าไม่ได้มีซีนแบบว่าจูบกันนู่นนี่นั่นนะเออจะเป็นความรักแบบว่าเพื่อนกันแบบเพิ่งเริ่มเริ่มอะไรเงี้ยเออเป็นความรักแบบว่าเพื่อนแบบเปลี่ยนไปเป็นแฟนอะไรใช่ป่ะก็จะเป็นแบบทุกอย่างแบบพอเข้าใจเคลียร์กันแล้วก็กอดกันใช่ป่ะเออน่ารักอะซีนเนี้ยก็เลยชอบซีนเนี้ยมากที่สุดแล้วพอหลังจากนั้นมาปุ๊บพอทั้งคู่แบบว่าปลดล็อกอะไรตรงนั้นไปได้ใช่ป่ะทั้งคู่ก็แบบควงแขนกันเลยจ้าแล้วก็รู้สึกว่านี่ไงพอยอมรับในความรู้สึกแล้วก็พอเป็นคนที่แบบมีความรู้สึกตรงกันอะไรเงี้ยมาคบกันอ่ะมันก็โคตรดีเลยใช่ปะล่ะรู้อย่างงี้ก็เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วป่ะเออเหมือนเพลงของพีพีบิวกินเลยใช่ป่ะเออนั่นแหละก็ประมาณนั้นเลยเว้ยคือเหมือนแบบเพื่อนอ่ะแล้วเปลี่ยนมาเป็นแฟนอ่ะคือถ้ารู้ว่ามันดีขนาดเนี้ยก็คงเป็นแฟนกันไปนานแล้วเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าซีนของสองคนเนี้ยไม่ได้ออกมาแบบเยอะมากนะตลอดทั้งเรื่องอะแต่ว่า moment อะก็มีออกมาเรื่อยๆเออคือแบบว่าก็ต้องยอมรับก่อนนะว่าอีฟอะดูคู่นี้เป็นหลักคือแบบว่าคู่นางเอกกับพระเอกอะบางทีก็กด skip ต้องขอโทษจริงๆ คือบางทีก็กด skip มั่งอะไรเงี้ย ส่วน moment ของคู่ Sol-จีวานนะ ถ้าถามว่ามีประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าใน สิบ อี พี ก็จะมีคู่เนี้ยออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงที่แบบเป็นคู่กันใช่ปะแต่ว่าถ้ารวม part ที่ออกมาเดี่ยวๆ หรือว่าออกมากับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย ก็รวมๆประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบ moment ทั้งหมดในเรื่องอ่ะก็จะมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้แหละ เราก็จะเห็นแวบๆไปประมาณแบบว่า อย่างจะมีอยู่ อี พี นึงอะไม่รู้ อี พี ไหนที่เปิดมาแล้วก็แบบหลังจากที่นางเอกอะชวนเพื่อนมากินดื่มที่ห้องต่อใช่ป่ะต่อรอบสองอะแล้วมันจะเป็นซีนที่กล้องอะฉาย กล้องอะฉายนางเอกมานอนอยู่บนเตียงแล้วนอนไม่หลับแล้วกล้องมัน warp warp ผ่านอะเลยเห็นคู่ซนกับจีวานอะนอนกอดกันอยู่เว้ยตอนนั้นยังไม่ได้บอกชอบกันนะเว้ยเออคือซนอะนอนใช่ป่ะแล้วจีวานก็นอนนอนหนุนแขนอยู่อย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบว่าหันเข้ามากอดอะเออนอนกอดกันอยู่เงี้ยแล้วนางเอกก็อยู่นอนอยู่ข้างๆเนี่ยคือแบบสองคนนี้ก็ไม่ได้แคร์ world นะก็นอนกอดกันเว้ยเออไม่ได้แคร์เพื่อนฝูงจะนอนเป็นตับอยู่ในห้องก็ไม่สนใจนะคือสองคนนี้ก็แบบว่าเขาสนิทกันอย่างนั้นเนาะเออเพื่อนไม่มีใครสงสัยเลยหรอกเราเห็นแวบเดียวอะแต่เราก็รู้สึกแบบว่าน่ารักอะเออแล้วก็แบบย้อนดูย้อนดูอีกสองรอบอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เป็นซีนที่นางเอกอะตื่นขึ้นมากลางดึกเออแล้วก็ไม่เห็นพระเอกอะก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มองหน้ากันซึ่งอันเนี้ยก็ skip ไปเนาะ skip ไป <laughs> ก็ดูแต่ว่าคู่ที่เราชอบก็คือคู่นางเอกกับพระรองอันเนี้ยชอบเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักมันอบอุ่นมันดูเป็นความรักดีๆที่เราแบบอยากมีทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่ความรักแบบพระเอกกับนางเอกที่แบบมีความสับสนวุ่นวือตลอดก็เลยจะชอบดูคู่พระรองกับนางเอกเออหลานชายลุงขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะนั่นแหละที่บ้านอยู่ริมทะเลอ่ะเออโคตรดีอ่ะซีนแถวแถวชายทะเลนั้นอ่ะเออก็ชอบแล้วก็เลยดูคู่นั้นเออก็ลุ้นนางอยู่แต่ว่าสิ่งที่ดึงดูดให้มาดูซีรีส์เรื่องนี้มากที่สุดอะก็อย่างที่บอกเนาะว่าคือคู่ของ Sol-จีวานเนาะที่แบบว่าเป็นคู่หญิงหญิงแล้วก็มี part moment น่ารักน่ารักให้เราเห็นออกมาเออเห็นใน Netflix นั่นแหละที่ลง YouTube ว่าที่เขาตัดมารวมๆอะดูอันนั้นเสร็จเว้ยก็ไปดูอันเต็มเลยเว้ยเพราะว่าเราก็มี Netflix อยู่แล้วใช่ปะล่ะเออแต่มีเสียงออกมาเยอะเลยนะว่าอยากให้ทำซีรีส์ของคู่นี้ต่อสักเรื่องนึงก็ลองไปคอมเมนต์แล้วก็ไปกดไลค์คลิปให้ Netflix กันเยอะๆนะเขาจะได้รู้ว่าตลาดบ้านเราอะเปิดรับคู่หญิงรักหญิงนะเออเขาจะได้ไปทำแบบว่าคู่หญิงรักหญิงออกมาให้เราได้ดูกันอีกเยอะๆเนาะก็ไป support ไปสนับสนุนกันนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะเพื่อนว่าจริงๆคู่หญิงรักหญิงที่เป็นซีรีส์แบบคู่หลักของเกาหลีอะเรายังไม่เคยเห็นนะว่ามีซีรีส์เรื่องไหนอะหรือว่าท่านเพื่อนเห็นเรื่องไหนก็แบบคอมเมนต์บอกเรามาหน่อยนะแต่ส่วนตัวเราจะเห็นเป็นคู่รองเนาะอย่างเช่นเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องไม้ใช่ปะล่ะเออเรื่องไม้นะก็แบบเข้มข้นสนุกมากเลยนะแล้วก็มี part ของความเป็นหญิงรักหญิงอะอยู่ในนั้นด้วยก็เป็นคู่รองอะเนาะไม่ได้เป็นเรื่องราวหลักๆใช่ปะล่ะเออก็จะเห็นแบบว่าเป็น part หนึ่งที่แทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนของที่ไม่ใช่ซีรีส์เนาะคือในส่วนของภาพยนตร์อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเกาหลีอะถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ไม่ค่อยเปิดกว้างเท่าบ้านเรานะคือในสังคมเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ยังเปิดเผยตัวกันมากอะแต่ว่าสื่อบันเทิงต่างๆทำให้ว่าจะเป็นซีรีส์เอยหรือว่าหนังเองก็ตามเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะคะคืออย่างปี สอง องพันสิบห้า หรือ สองพันสิบหก ที่มี The Handmaiden นะอันนั้นนะแบบโอ้โหเป็นที่พูดถึงมากเลยนะคะในวงการของคนดูหนังเลสเบี้ยนอย่างเราอย่างเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเพื่อนชอบเรื่องนี้ยกขึ้นหิ้งเป็นหนังในดวงใจที่ประทับใจเยอะมากคือเป็นหนังเกาหลีที่กำกับโดยผู้กำกับปาร์คชานวุกนะคะแล้วก็เป็นผู้กำกับผู้ชายแต่ว่ากำกับหนังเลสเบี้ยนออกมาได้แบบเข้มข้นมากถึงแม้มันจะดูเซ็กซี่มากๆนะคะแต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันสนุกเนาะและมันทำให้หนังเลสเบี้ยนไปถึงคนดูในวงกว้างขึ้นซึ่งก็ต้องบอกว่าวงการภาพยนตร์บ้านเขาอะกล้าที่จะนำเสนอมุมมองต่างๆเนี่ยมากเลยทีเดียวแหละถึงแม้ว่าสังคมจะไม่เปิดกว้างอะไรก็ตามแต่แต่เขากล้าที่จะไปข้างหน้าก่อนอะเออคือใช้สื่อในการแบบว่านำไปก่อนแล้วนะคะต่อให้สังคมจะยังตามมาไม่ทันหรือยังไงก็ตามนะแต่เราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องดีนะที่ตัวของสื่อเองมีความกล้าในการนำเสนอมีการกล้าที่จะบียอนออกไปเนาะเออซึ่งแบบก็เป็นทิศทางที่ดีนะคะที่มันทำให้เรามองเห็นว่าเอออนาคตอ่ะมันน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มาอยู่ในชีวิตจริงอ่ะมากขึ้นและสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆเพื่อนก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะบาย หกเข้าปากค่ะ แล้วมันจะไปทำให้ความเป็นเพื่อนอะหายไปไงวะไม่ใช่ไงอ๋อแต่เดี๋ยวมาดูเรื่องย่อก่อนแล้วกันนะคะอุ้ยเป็นเรื่องราวความรักที่มันไม่แน่ไม่นอนของผู้หญิงคู่หนึ่ง